เหตุการณ์นี้เล่าแล้วอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มีกลิ่นนะฮะ
ค่ะ
คือมีหนุ่มคนหนึ่งเมาแหละ
อืม
แล้วก็ขับรถกระบะมารีบจะไปเข้าห้องน้ำคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่ารถเก๋งคันหน้าเขาเบรกกระทันหันเบรกไม่ทันตัวเองก็รีบไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ชนรถเก๋งฮะแล้วปรากฏเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาถึงจุดเกิดเหตุพี่คนที่ขับรถกระบะเนี่ยโอ้โหปวดท้องอยู่
อืม อืม
พี่ขอยืมมอเตอร์ไซค์แป๊บหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะขี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้วปวดท้องเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ให้ยืมมอเตอร์ไซค์ฮะ
เพราะมอเตอร์ไซค์อาจจะต้องไปกั้นเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ไปกั้นจราจรอยู่
อืม
พี่เขาโมโหฮะพี่คนขับรถกระบะโมโหโอ้โหเอามือไปล้วงก้นตัวเองฮะแล้วก็เอาอุจจาระเนี่ยไปป้ายหน้าใส่พี่เจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ ค่ะ
พี่เขาบอกโอ้โหเกิดมาทำงานมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะแบบเนี้ย
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสภ.บางปะกงรับแจ้งเหตุมีรถชนกันบริเวณทางต่างระดับท่าสะอ้านถนนสิริโสธรทางเข้าฉะเชิงเทราหมู่ที่ห้าตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปฮะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบรถกระบะเนี่ยชนท้ายรถเก๋งอยู่ไม่มีผู้บาดเจ็บนะฮะแต่ระหว่างนั้นนายเผชิญคนขับรถกระบะโวยวายบอกปวดอุจจาระกลั้นไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ปล่อยเรี่ยราดออกมาเต็มกางเกงเลยฮะ
อัยยะ
ก่อนจะเอามือเนี่ยไปปาดแล้วก็เอามาป้ายหน้าเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนฮะนายนิติภาคินสง่าเอี่ยมเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาจากบางแสนนะมายังตัวจังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างนั้นเห็นเหตุการณ์มีรถชนกันพอดีจึงจอดรถกันเอาไว้ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนต่อมาคนขับรถกระบะเนี่ยที่ชนท้ายรถเก๋งมาบอกกับตัวเองว่าปวดท้องพี่แต่ตนเองเนี่ยไม่ทราบว่าเขาท้องเสียนะนายเผชิญเนี่ยเอามือไปฟาดที่หน้าของเขาเนี่ยหนึ่งครั้งทั้งๆที่มือเนี่ยเปื้อนอุจจาระอยู่ก่อนจะโวยวายไม่หยุดเลยฮะ
คือแบบเข้านี่เลยพอดีเขาท้องเสียเขาจะขอยืมรถผมไปใช่ไหม
เออ
ผมไม่รู้ว่าเขาท้องเสียตอนแรกคือเขาบอกเขาปวดท้อง
เออ อืม
ผมก็เลยให้ทางไอ้ผู้ไอ้คันหน้าเนี่ยเรียกประกัน
อืม
แล้วจะให้เขาถามว่าแยกรถได้ไหมอะไรไหมมาถึงมาโป๊ะเลย
ต่อยเลย
ใช่ผมบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแยกออกไปอ่ะเดี๋ยวพี่อาจจะเสียเยอะคือเขามาโบ๊ะเลยผม
คือก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเข้าใจพี่เจ้าหน้าที่ด้วยก็ต้องเอามอไซค์เนี่ยกันเอาไว้เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ใช่ เขาทำถูก
พี่เขาก็ไม่ไหวปวดท้องอ่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านนายสุพจน์คนขับรถเก๋งบอกว่าขณะที่ตนเองเนี่ยจอดรถติดไฟแดงอยู่มีรถกระบะมาชนท้ายพอลงมาจากรถก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเนื่องจากคนขับรถกระบะเนี่ยขอยืมมอไซค์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะแต่ไม่ได้ฮะหลังจากนั้นคนขับรถกระบะก็เอาอุจจาระเนี่ยไปป้ายหน้าเจ้าหน้าที่อาสาฮะ
อ๋อจอดติดไฟแดงอยู่ใช่ไหม แล้วเขาเป็นอย่างนี้เลยเหรอลงมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย แล้วพอดีเจ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นมามา
อ๋อมา
อ้วนอ่ะ
เออ
เขามาก็บอกเดินมาช่วยให้ประกันรถให้กลัวสิบล้อมาเสยตูดแล้วก็ ให้หาประกันว่าถามประกันว่าแยกได้ไหมให้โทรถามไงอันนี้ก็มาก็ใส่เขาเลยแต่
อืม ต่อยเลย
ใส่นู่นนี่จะไปขี้ <laughs> อ้างจะไปขี้แล้วแล้วก็หาเรื่องเขาแล้วต่อยเขา
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมนายเผชิญคนขับรถกระบะก็ได้บอกว่าตนเนี่ยขับมาและเห็นสัญญาณไฟเขียวอยู่ก็เลยรีบไปเพราะว่าปวดท้องที่จะเข้าห้องน้ำค่ะแต่คันหน้าดันเบรกก็ทำให้ตนนั้นชนท้ายรถนะคะเมื่อลงมาจากรถแล้วก็พบกับอาสากู้ภัยก็ได้ขอยืมรถเพื่อที่จะขี่ไปห้องน้ำแต่เขาบอกว่าไม่ได้ต้องใช้รถกักถนนอ่ะตัวเองก็รู้เหตุผลนี่เพราะกลัวว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดซ้ำซ้อนตนก็พยายามที่จะขอหลายรอบนะคะแต่กู้ภัยก็ไม่ยอมให้ตนยอมรับว่าตนเอาอุจจาระป้ายหน้าเขาจริงๆเพราะว่าโมโหที่ไม่ให้ยืมรถไปห้องน้ำไม่เชื่อไปดูบนพื้นถนนและกางเกงสิในที่เกิดเห้ตุเต็มไปด้วยอุจจาระค่ะ
อืม โอ
ท้องเสียครับถูกต้องอ่ะถ่ายได้เลยพี่ขี้ผมทั้งนั้นนะครับอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ป้ายหน้าเขาด้วยบอกเลยผมปวดท้องเอาจริงๆอันนี้ผมคุยได้จริงผมปวดท้องผมบอกผมขอรถเขาไปไปขี้
ไปยืมมอไซค์กู้ภัยไปไป
ถูกต้องครับผมจะวอไซค์กู้ภัยไปขี้ แต่เขาบอกว่าเขากลัวรถชนน้ำตอนมันไฟแดงครับ
ตอนแรกตอนที่ขอรถกู้ภัยไปตอนนั้นคือมันไหลออกมายัง
ยังครับ
อย่าง
ยัง แต่ยังยังอีกสักพักหนึ่งคือไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มันเลยระเบิดมา
ถูกต้องครับ ระเบิดหมดเปลือกครับทุกวันนี้ก็ยังระเบิดอยู่ครับ
โอเค
ทุกวันนี้เต็มกางเกงเลยครับ พอคุยว่าผอปอไม่ให้ ผมบอกขี้กูออกมาแล้ว ล้วงผมล้วงฟักปากมาเอาคุยได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเมา
ไม่ใช่เอาขี้ฟักปากกู้ภัย
ป้ายเลยครับป้ายเลยครับ
เอา เออ
อ่ะผมขอรถเขาแล้วผมให้
เขาเลยไม่ให้ด้วยความโมโหเลยต้องเอา
ไม่
ไม่ไหว
ขี้ป้ายปากเขาเลยว่าปวดจริง
ก็คุณจะคนปวดขี้
อ่า
และช่วงรถมันคิดอะไรไม่ออกแล้วครับ
นี่ขนาดไปสัมภาษณ์แบบนี้แต่คุณเผชิญเนี่ย
อืม
แกแบบไม่ได้สลดกับสิ่งที่เขาไปทำกับคนอื่นเลยนะ
พี่เขาเมาไง
เออเขาเมาจริงๆเพราะว่าเบื้องต้นตำรวจสภ.บางปะกงค่ะได้นำตัวนายเผชิญไปตรวจแอลกอฮอล์ผลปรากฏว่าวัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
โอ้โห
จึงได้มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนในการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
แล้วถ้าพี่เขาส่างเนี่ยเขาจะอายในสิ่งที่เขาทำไหม แต่สิ่งที่ผิดคือรถแกเนี่ยไปชนรถเก๋งนะ
อืม ใช่
คือยังไงก็แล้วแต่จะเบรกกระทันหันยังไงก็แล้วแต่ไปชนตูดเขาเนี่ยยังไงก็ผิดนะฮะ
ผิดประการแรกแล้วแล้วงี้กู้ภัยสามารถแจ้งความได้ไหมทำให้เหมือนกับแบบว่ามีความรู้สึกแบบจิตใจแบบไปเจอเรื่องแบบนี้
อืม อืม นั่นน่ะสิ
โดนอุจจาระปากหน้าแบบนี้นะคะ